สวัสดีครับ ผมแซมพลสันนกน่วมนะครับ มาจากช่องเล่าเรื่องแบรนด์กับแซมพลสันครับ คือช่วงโควิดเนี่ยเป็นช่วงที่ TikTok เริ่มกำลังมานะก่อนหน้านั้นเราทำพอดแคสต์อยู่ครับ แล้วก็ทำคอนเทนต์ของตัวเองเป็นลักษณะคอนเทนต์เสียงจนกระทั่งเรามองเห็นว่าโอเค จังหวะหนึ่งเนี่ย TikTok เป็นแพลตฟอร์ม short clip ที่น่าสนใจครับ แล้วก็เราคิดว่าความสนใจที่เรามีน่าจะสามารถเอาไปทำเป็นคอนเทนต์สนุกๆบน TikTok ได้ เพราะว่าตอนนั้นพอดแคสต์มันเป็นแค่เสียง ตอนนั้นยังไม่มีคำว่าวิดีโอพอดแคสต์ด้วยซ้ำแล้วเราคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมติว่ามีแค่เสียงเนี่ยอาจจะยังดูไม่ค่อยน่าสนุกเท่าไหร่ งั้นลองใช้ short clip มาลองทำคอนเทนต์ที่เราอยากลองทำดูดีกว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งเราทำคลิปคลิปหนึ่งครับที่เล่าเรื่องแบรนด์น้ำหวาน Hale's Blue Boy ว่าแบรนด์เนี้ยขายดีแค่ไหน อยู่ดีก็อยากเล่าขึ้นมา ปรากฏว่าคลิปนั้นคนดูไปประมาณ 500,000 อย่างรวดเร็วแล้วคนติดตามกลับมาเยอะมาก ก็เลยเริ่มมองเห็นว่าอ๋อ เฮ้ยจริงๆ เรื่องราวของแบรนด์เนี่ยมันมีมุมที่คนอยากจะดูเยอะเหมือนกันนี่หว่า เพราะตอนนั้นเราเข้าใจว่า TikTok ต้องเป็นเรื่องที่มันเล่นๆเท่านั้น แต่พอเล่าเรื่องที่มันดูยากๆซีเรียสจริงจังอ่ะ เฮ้ยมีคนอยากดูนี่หว่า ยังไม่มีคนที่มาย่อยเรื่องราวของแบรนด์ story วิธีคิดของแบรนด์แนวคิดของ CEO หรือว่าอื่นๆที่มันเกี่ยวกับแบรนด์แล้วเล่าให้มันย่อยง่ายตอนนี้ยังไม่มี เราก็เลยมองว่าโอเค จุดเริ่มต้นจากการที่เราเล่าเรื่อง Hale's Blue Boy แหละคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เรามองเห็นว่าเฮ้ยเรื่องแบรนด์เนี่ยทำให้มันสนุกได้ เรื่องแบรนด์ที่มันยากๆเนี่ยเราสามารถหาเรื่องที่มัน relate กับคนดูมาเล่าให้ฟังได้นี่หว่า ในมุมของการทำคอนเทนต์นะครับมันจะมีอยู่หนึ่งเรื่องด้วยกันที่เราเคยได้ยินมาโดยตลอด คนทำคอนเทนต์จะเคยได้ยินมาคำนี้สำคัญมากคือคำว่า content is king โอ้เราได้ยินมาบ่อยมาก สายคอนเทนต์ต้องได้ยินอยู่แล้วว่า content is king เพราะคอนเทนต์คือแบบคือสิ่งที่ทำให้คนรู้จักคนมาดูเรา แต่มันมีสิ่งที่ใหญ่กว่า content is king อย่างหนึ่งใหญ่กว่าคอนเทนต์ก็คือ character is god ครับ character คือสิ่งที่ทำให้คนน่ะจดจำ creator ท่านนั้นได้ ลองคิดภาพสมมติว่าเราทำคอนเทนต์สมมติเราทำสายกินแล้วกันอะสายกิน ลองดูตอนนี้นะครับคอนเทนต์สายกินมันก็มีเยอะมากๆ แต่ใครที่โดดเด่นที่สุดขึ้นมา นั่นคือคนที่มีคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนมากๆ เพราะคนดูอาจจะไม่ได้จำเราที่คอนเทนต์ คนดูจำเราที่คาแรคเตอร์ว่าเราเป็นใครก่อน คลิปแรกที่ผมทำเลยนะก็คือเป็นคลิปที่ แมวผมอยู่ในกล่อง แล้วมันก็เดินได้คือแมวอยู่ในกล่องก็เดินเดินกล่องมันก็เดินใช่ไหมก็นั่งมอง ตอนนั้นกับปัจจุบันนี้มันกลายเป็นคนละเรื่อง ตอนนั้นเราได้มองเห็นแบบหนึ่งครับว่า คอนเทนต์ที่ดี คือคอนเทนต์ที่มีเรื่องราวมีเรื่องเล่าอยู่ข้างในครับคอนเทนต์ที่ดีคือคอนเทนต์ที่คนอยากจะดูด้วย มีเรื่องราวเรื่องเล่าอยู่ข้างในด้วย มีประโยชน์ต่อคนดูด้วย ไม่ว่าแง่ใดแง่หนึ่ง การเต้นหรือความบันเทิงก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งเนาะสามอย่างนี้คือสิ่งที่ผมเรียนรู้ครับว่าโอเคคอนเทนต์ที่ดีเนี่ยมันต้องมีอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผมก็เอา 3 อย่างเนี้ยมาเป็นสิ่งที่ผมแบบจดจำไว้ตลอดว่าทุกครั้งที่เราคิดคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์เนี่ย สามอย่างเนี้ยเราต้องทำให้มันมีให้ได้ ก็ในอนาคตอันใกล้หรือคิดว่าไม่รู้คลิปนี้ออกไปน่าจะเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับผมจะมีการปรับการเล่าคอนเทนต์ที่เมื่อก่อนมันจะมีการเล่าแบบไม่ได้มีคอนเซปต์ชัดเจนมากขนาดนั้นมันจะกลายเป็นว่าแต่ละคลิปที่เราเล่ามันจะมีคอนเซปต์มีอะไรบางอย่างเพื่อให้คนดูได้รู้ครับว่าอ๋อนี่มันคือช่วงอะไรอารมณ์เหมือนเราอ่าน magazine แล้วก็จะมีหัวคอลัมน์ว่านี่คือคอลัมน์อะไรอย่างเช่นที่ผมจะทำนะก็จะมี brand news ก็จะเป็นเกี่ยวกับข่าวเกี่ยวกับแบรนด์ที่เล่าย่อยง่ายๆไวๆ brand news จริงๆเริ่มปล่อยไปแล้วคลิปหนึ่งต่อมาก็จะเป็น brand story ก็จะ shape มากขึ้นเกี่ยวกับ story ของแบรนด์เราจะ shape มากขึ้นไม่ว่าจะเป็น story ที่แบบเชิงบวกเชิงลบก็แล้วแต่จะอยู่ในช่วงของ brand story อีกอันหนึ่งก็จะเป็น brand test ครับก็จะเป็นเกี่ยวกับปกติผมจะไม่ค่อยได้รีวิวมากขนาดนั้นไม่ค่อยได้หยิบอะไรมากินหรือไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้มีลูกเล่นในการเอามาเล่าในการรีวิวมากนักเราจะเริ่มมีการปรับให้เป็น brand test ทุกอย่างที่เกี่ยวกับการ test เกี่ยวกับแบรนด์ก็จะเริ่มมีใส่เข้ามาเพิ่มมากขึ้น มันรู้สึกเหมือนได้รับการยอมรับแล้วกันนะครับจริงๆเราทำ TikTok มาน่าจะทำช่องนี้มาน่าจะประมาณน่าจะปีที่4แล้วนะก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยครับว่าสิ่งที่เราทำจากเล่นๆจากงานอดิเรกที่ตอนนั้นแบบมันช่วงโควิดไม่รู้จะทำอะไรดีอะพอดแคสต์ไปต่อไม่ได้อะจากเดิมความเริ่มต้นที่แบบไม่ได้ตั้งใจจะทำให้มันเป็นช่องที่มันเติบโตขนาดนี้จนกระทั่งวันหนึ่งที่รู้สึกว่าโหช่องเราที่ทำมาอย่างสม่ำเสมอและตั้งใจมาตลอดเกือบ4 ปีเนี่ยวันหนึ่งพอมันมีคนมองเห็นขึ้นมามันเหมือนมีสปอตไลท์ส่องมาว่าเฮ้ยนี่ช่องนี้ของคุณเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อคนดูนะที่สำคัญคือคอนเทนต์ที่คุณทำเนี่ยมันมีคุณค่าแต่เราไม่ได้มองถึงว่ามันจะมีคุณค่ามากขนาดนั้นหรือมันทำให้คนมองเห็นเราชัดเจนมากขึ้นขนาดนั้นพอณวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำมาอย่าง ตั้งใจมาตลอดเกือบ4 ปีเนี่ยได้รับรางวัลมันก็เหมือนกับผมรู้สึกว่ามันมีคนมองเห็นในสิ่งที่เราทำอย่างตั้งใจมาโดยตลอดผมรู้สึกว่าอยากจะทำงานให้มันดีมากขึ้นกว่านี้อีกหลายๆเท่าครับ อย่างไรก็ตามก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่แบบโหต้นๆอ่ะผมไม่รู้หรอกใคร follow ผมคนแรกแต่หลายๆคนที่ตั้งแต่แรกๆผมจำชื่อได้นะยังคงมาคอมเมนต์พูดคุยกับผมอยู่ซึ่งผมประทับใจมากอาจจะมีไม่กี่คนหรอก <laughs> แต่ก็ประทับใจที่ยังคงอยู่กับเรามาถึงทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามใหม่ๆทุกคนที่เข้ามาแล้วก็มองเห็นว่าคอนเทนต์ของช่องเรามีประโยชน์คอนเทนต์ของช่องเราเนี่ยน่าจะให้อะไรบางอย่างกับเขาก็ขอบคุณมากครับ